กำลังจะเดินลอดสะพาน คนที่นี่อัธยาศัยดี เวลาเดินผ่านเขาก็จะทักทายแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ตะกี้กะ Thailand that smile เนาะคิดว่ามีแต่ประเทศไทยบ่จั่งซี้นะ เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะบ่แม่นเด้อค่ะ มาอยู่ประเทศออสเตรเลียเบิ่งเด้อพี่น้อง คนส่วนมาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทาย นี่ภาพมุมกว้างเดินมาจากฝั่งโน้น คนออกไปเรือออกไปหาปลามั้งกำลังเข้าฝั่ง นี่ เรากำลังจะเดินข้ามลอดสะพานฝั่ง Windang เนี่ยค่ะ ฝั่งเนี้ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย คนก็จะชอบมาตกปลาเยอะเลยนะคะ มองไปเห็นนกกระทุงแล้ว เดินลอดสะพาน เขาก็ทำตาข่ายกั้น มันมีคนถีบจักรยานด้วยนะบ่ให้คนตก ตกทางยาง พี่น้องคะนี่ ฝั่งตรงข้ามจะเป็น Windang Club สโมสรวินแดง สโมสรวินแดงข้างนอกก็จะเป็นมีสนามโบลิ่ง โบลิ่ง outdoor คนก็จะนิยมมาเล่น เนี่ยค่ะ ที่ Lunee บอกว่าคนที่นี่ชอบพบปะสังสรรค์มาเล่นกีฬามาคุยกัน มากินข้าว มาตบตู้ slot machine เนี่ยค่ะ ข้างหน้า นี่คนมาตกปลาเยอะเลยฝั่งนี้ มองให้เห็นมุมไกลเนาะนี่ค่ะ นกกระทุงก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละเหมือนกับเขารู้ว่าเวลามีคนมาตกปลาถ้าได้ปลาเล็กเขาจะปล่อย <laughs> นกกระทุงก็มารอกินเหยื่อแบบง่ายๆนะ <laughs> ไม่ต้องมุดน้ำหากินนะพี่น้อง คิดว่านะ <laughs>